พบครับสวัสดีครับพี่ชาย
เก๋ ไม่แท้ เก๋ครับ
เห็นไหม พระเก๋มันหม่นมองนะผมจะบอกให้ พระเก๋นี่หม่นมองนะครับ เห็นไหม
ดูไม่สบายตาครับ
ทำไมถึงเก๋ นะครับทำไมถึงเก๋รู้ไหม นะครับพี่ดูนะครับ การตัดข้างนะครับนี่
สวัสดีค่ะพี่มานะชัยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่มานะชัย นี่การตัดข้างนี่เห็นไหมครับ ตัดแล้วลากตัดแล้วลากนะครับอันนี้ข้างนี่เขาทำให้เละๆเลยนะครับตบตาเรา นะครับสวัสดีพี่มานะชัยครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับนี่เห็นไหมดูเนื้อครับ โอ้โห เห็นไหม เวลาเป็นพระแท้ปุ๊บส่องปุ๊บนี่ คือรู้เลยนะครับแต่เวลาไปส่องพระเก๊เนี่ย มันมองมองนะครับคือมองมองเลยนะ
พี่มานะชัยบอกสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพี่ตรินบอกสวัสดีครับพี่มานะชัยสายผงพี่นุพงศ์บอกสวัสดีครับพี่มานะชัย
นี่สวัสดีครับพี่มานะชัย นี่ครับเห็นไหม นะครับ
FC ครับพี่มานะชัยสวัสดีครับ
เนี่ยพี่สังเกตดีๆนะครับมันไม่ใช่น้ำมัน นะครับไม้คูเราไปไหนวะเนี่ยหามาไล่วันละ
อยู่ข้างล่างแล้ว
ไหน
ตรงชั้นอะพี่แบงค์ได้เอาขึ้นมาไหม
เอาขึ้นมาแล้ว อันนั้นพี่เอาขึ้นมาแล้วตอนนั้นนะ
ของเยอะจนหาไม่เจอ
อ๋อนี่อยู่นี่ นี่ต้องใช้ไม้คูในการแคะให้ดูนะครับอยากให้แคะให้ดูไหม
สวัสดีพี่ไอจีคิมนะคะสวัสดีค่ะ
นะครับ ว่านะครับ อันเนี้ยนะครับเขาใช้ทักษะวิธีการทำตบตาเราเนี่ยยังไง นะครับเดี๋ยวผมจะแคะให้พี่ดู นะครับลักษณะพวกเนี้ยให้พี่สังเกตนะครับคราบฝุ่นพวกเนี้ยนะครับเนี่ยมันเป็นการแต่งเติมขึ้นมา เห็นไหมครับนี่ พอเราลบออกไปเนี่ยนะครับก็จะไม่มีอะไรนะครับก็จะเป็นปูนธรรมดา นะครับนี่แบบนี้ นี่พวกเนี้ยนะครับจะเป็นการแต่ง นะครับแต่งโดยใช้พวกฝุ่นพวกคราบขี้ทูบมั่งอะไรมั่งนะครับเขาเรียกว่าแต่งเก่า นะครับแล้วพระเนี่ยเขาต้องแต่งเวลาจะทำเนี่ยนะครับ ต้นทุนไม่สูงอ่ะเขาก็ไม่ได้ทำให้ดีมากเท่าไหร่หรอกพี่นะครับแล้วใครบอกว่าพระสมเด็จเก๋ดีนะครับทั้งที่ต้นทุนเนี่ย2 บาทถ้าเราเป็นคนที่มีการคิดวิเคราะห์ได้เนี่ยต้นทุน2 บาทต้นทุน5 บาทเนี่ยนะครับพี่ๆว่าสมเด็จจะเก๋ดีไหม คิดแบบนะครับอันนี้คือคิดง่ายๆนะอย่าเพิ่งคิดว่าไปเป็นสมเด็จองค์ละเป็นล้านนะคิดแค่ว่านะครับนี่ ต้นทุน2 บาทต้นทุน5 บาทเนี่ยพี่ๆว่าเขาจะทำให้เก๋ดีไหม นี่ดูนะครับ
ต้นทุนต่ำต้องไม่ดีอยู่แล้วครับ
เห็นไหมเนี่ยออกหมดแล้วนะครับข้างในเนี่ยก็เป็นปูน นะครับเป็นปูนธรรมดา นะครับนี่เป็นปูนธรรมดาเลยธรรมดาธรรมดาเลยครับ
อาเก๋ดูแล้วน่าจะองค์หลักสิบ
ธรรมดาธรรมดาเลย เนี่ย นะครับนี่ ธรรมดาธรรมดาเลย นะครับนี่ไม่มีอะไร นะครับ นี่เห็นไหมครับออกไปก็ขาวจั๊วะเลยนะครับก็เป็นปูนเนี่ยแหละครับ เป็นปูนผสมสีเนี่ยแหละครับพี่ เป็นปูนผสมสีเนี่ยแหละนะครับเก๋ดีเก๋เก่านะครับเป็นคำที่ตั้งขึ้นมาทั้งหมดจริงๆไม่มีอะไรเลย นะครับมีแค่นี้แหละครับเนี่ยมันเป็นพวกคราบ นะครับฝุ่นที่เขาตกแต่งขึ้นมาเห็นไหมออกหมดแล้วเนี่ยนะครับ ออกหมดแล้ว
สวัสดีพี่เพชรนะคะ
นะครับ แล้วถ้าเป็นพระเก่าจริงๆอ่ะ นะครับเป็นเนื้อในลักษณะเก่าจริงๆอ่ะดูพุทธโฆษาจารย์เจริญ เห็นไหมครับ ตามซอกนี้นะครับคือความธรรมชาติเลยนะ นี่ อันนี้เป็นพิมพ์นะครับของพระพุทธโฆษาจารย์เจริญนะครับผู้สร้างระฆังหลังค้อนนะครับเราพี่ดูเนื้อนี่ เห็นไหมครับเนี่ยเขาเก่าจริงๆเก่าแบบธรรมชาติจริงๆเนี่ยนะครับ นี่นะครับเก่าแบบธรรมชาติจริงๆนะครับ ทีนี้พี่ๆเริ่มสงสัยแล้วนะครับ ระหว่าง ถ้าเป็นพระแท้ที่แบงค์บอกล่ะนะครับขูด กล้าขูดไหมถ้าขูดเราจะเป็นลักษณะไหน
อืม
นะครับเนี่ยมันมักจะเป็นคำถามที่ย้อนแย้งผมมาตลอดนะครับง่ายๆพี่นี่เราก็เอาเศษที่แตก มาทำให้ดูนะครับซึ่ง นะครับเศษที่แตกเนี่ยนะครับจะเป็นประโยชน์นะครับในการศึกษาเบื้องต้นนะครับให้พี่เข้าใจว่าการเซตตัวการคลายตัวของเนื้อพระเนี่ยนะครับมันเป็นธรรมชาติจริงๆ นะครับเนี่ยแบบที่น้องเคยพูดตลอดเกี่ยวกับชั้นน้ำมันเนี่ยพวกเนี้ย นะครับ ความแน่นความเนิบของเนื้อเนี่ยนะครับเกิดจากนะครับการคลายการเซตตัวของน้ำมัน นะครับพอเข้าคลายพอเขาเซตตัวเนี่ย นะครับ พี่ดูนะ
ต้องลองครับถ้าเพื่อศึกษาผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคร
นี่ ผมทำให้ดูนะครับทำให้ดูเลยว่านะครับเวลาพี่ขูดไปนะครับเราก็จะไม่ผ่านยังไม่ผ่านชั้นน้ำมันเห็นไหมครับ
ับ
ก็ยังมีชั้นน้ำมันเข้าไปอีกนะครับไม่ขาวนะเห็นไหมครับเพราะชั้นน้ำมันเนี่ยพี่ดูดิ เข้าเป็นชั้นๆเลย นะครับนี่เข้าเป็นชั้นๆเลยผมก็เลยบอกว่า พระสมเด็จแท้ๆจริงๆเนี่ยนะครับในทฤษฎีที่ ผมเคยศึกษามาเนี่ยผมว่านะครับ ถ้าเรามีการนะครับวิเคราะห์ในเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องราวพวกนี้ นะครับผมว่านะครับ พี่จะไม่มีวันโดนพระสมเด็จเก๊นะครับ อีกเลย เห็นไหมนะครับนี่ไม่ขาวนะจ๊ะ แต่ถ้าเป็นพระเก๊เมื่อกี้พูดไปไง ขาวจั๊วนะครับนี่ขาวจั๊วนะครับเพราะว่าเขาทำแค่แต่งสีขึ้นมานะครับเนี่ย ขาวจั๊วเลยเห็นไหมครับเนี่ย เพราะนะครับพวกเนี้ยเขาทำแค่แต่งสีขึ้นมานะครับบางคนนะครับมักจะมีคำพูดสมเด็จเสร็จทุกราย
อ่า
นะครับผมถามว่า ถ้านะครับเรามีการวิเคราะห์ในทฤษฎีที่เราไม่ใช้พิมพ์เป็นหลักเนี่ย พี่ๆว่าเสร็จทุกรายไหม ขอคนละหนึ่งคำตอบนะพี่ ขอคนละหนึ่งคำตอบนะครับพี่ นะครับถ้าเรานะครับวิเคราะห์ได้นะครับโดยที่ไม่ใช้พิมพ์เป็นหลักเนี่ย นะครับพี่ๆว่าสมเด็จเสร็จทุกรายไหมครับพี่ๆนะครับ ผมกำลังอธิบายพระอยู่พี่เรื่องซื้อขายนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันงานประกวดนะครับใครอยากขายพระมางานประกวดราชบุรีครับ
ค่ะ ถ้าเราดูตำหนิเสร็จแน่ครับอาจารย์
คือตอนนี้ผมกำลังอินนะครับกับเรื่องการดูพระอยู่แป๊บหนึ่งนะครับพี่ นี่
ไม่พี่สำนักบอกว่าไม่ ผมว่าไม่นะครับพี่สุติกร
เราจะโดนพระเก๊ไหมพี่เห็นไหม
ดูเนื้อความเก่าไม่มีทางโดนเก๊ครับ
ก็มันใช้ได้จริงๆผมจะบอกให้นะครับเรื่องราวพวกนี้นะครับ เนี่ย
ความเก่าเป็นหลักใช้ได้ทุกเนื้อ
เห็นไหมครับ คล้ายกันนะคล้ายกันมากนะครับแต่ถ้าพี่ดูดีๆความหยาบกระด้างนะครับของเนื้อพระพวกนี้นะครับมันไม่ใช่นะครับพระแท้นะครับ มันเป็นความหยาบกระด้างนะครับถ้าเนื้อนิ่มๆนิ่งๆเลยเนี่ยเขาจะมีความสวยนะครับเขาจะมีความนุ่ม
สมเด็จต้องพี่มานะชัยชนมีพระสมเด็จหลากหลายเนื้อให้ซอง
นะครับ เห็นไหม ไม่ขาวนะจ๊ะ นะครับ เห็นไหม เก็ตนะครับประมาณนี้เลยนะครับ
ถ้าดูพิมพ์เสร็จไม่เหลือครับต้องดูความเก่าธรรมชาติเท่านั้น
ใช่ นะครับ นี่ทีนี้
มันเกี่ยวกับเนื้อ
เริ่มดูง่ายแล้ว นะครับ
สำหรับผมต้องพิจารณาความเก่าและความธรรมชาติ
องค์นี้พี่ว่าแท้ไหม
องค์นี้ พี่ว่าแท้ไหมคะพี่จ๋า
พี่ว่าแท้ไหม
ตอบได้เลยพี่อยากให้ตอบพี่นรินทร์บอกว่าเก๋พี่กรกฎบอกดูไม่ดีพี่สุธิกรบอกไม่แท้ พี่เดชบอกว่าเก๋สวัสดีพี่ลุงไทยคร
สัวัสดีครับพี่ลุงไทยครับ
บ ครับเก่าเนื้อแตกรายพี่เนบอกเก๋พี่ลุงไทยบอกว่าไม่ พี่วิกรมบอกว่าเกรพี่มนชัยบอกว่าเกสวัสดีพี่มนชัยด้วยนะครับ
เห็นไหม เก๋นะครับ
สวัสดีพี่เอกรักษ์จ้า
สวัสดีครับพี่เอกลักษณ์
พี่ตอบว่าเก๋เก๋เก๋ไม่แท้ไม่แท้เก๋จ้า
องค์นี้แท้ นะครับนี่องค์นี้แท้ นะครับ ดูเนื้อพระเก๊ นะครับอันนี้เป็นเก๊เป็นแบบว่านะครับ ลักษณะเนื้อที่นะครับไม่นุ่มนะครับมีความไม่ smooth นะครับของเนื้อเห็นไหมครับ
สวัสดีพี่ศักยบุตรนะคะ
แข็งกระด้างนะผมจะบอกให้ นะครับเนื้อพระเก๊เนี่ยจะแข็งกระด้างนะครับ นะครับ เขาจะถ้าสมมตินะครับจัดอยู่ในโซนเดียวกันเนี่ยจะเป็นโซนเดียวกันหมดเลย นี่เก๊นะครับเก๊นะสององค์นี้เก๊นะนี่เก๊ นะครับเห็นไหมครับ นี่เก๊นะอย่างนี้เก๊เลยนะครับนี่ อันนี้เก๊ เห็นไหมครับเนี่ยพระเก๊นะครับดูไว้นะพี่นะ
ขอบตัดไม่ใช่ครับ
นี่เก๊ นะครับ
ขอบตัดดูได้ไหมพี่แบงค์
ก็ได้นะครับในระดับหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าดูไม่ได้เลยดูได้นะครับ การตัดมือ นะครับตัดมือกับซิลิโคนมันต่างกัน นี่เห็นไหมเก๋หมดเลย นี่เก๋หมดเลยนะพี่ นะครับ เดี๋ยวเราดูพระสมเด็จที่มีชีวิตชีวาหน่อยนะครับแท้ๆนะครับนี่ดูนะครับ นี่ดูนะครับ ต่างกันนะ นี่ ต่างกันแบบว่าต่างกันโดยสิ้นเชิงอะต่างกันชัดเจนนะครับต่างกันชัดเจนเลยนะครับนี่เห็นไหม
สมเด็จเป็นพระจักรพรรดิที่มีคนรู้จักทั่วโลกครับแล้วก็มีเก๋เยอะมากที่สุดแล้วก็แท้เยอะมากที่สุดด้วยครับ
นะครับ เยอะ เก๋เยอะแท้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นอะเวลาเช่าหรือซื้อหานะครับระวังด้วย นะครับนี่เนี่ยเก๋นะพี่อย่างนี้เก๋ นะครับ
มนต์เสน่ห์ของพระสมเด็จส่องเท่าไรก็ไม่มีเบื่อครับ
นี่ เห็นไหมเข้าใจแล้วนะครับเริ่มเข้าใจกันแล้วพี่ๆเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นนะครับนี่ เก๋อันเนี้ยนะครับมันจะทำคราบนะครับคล้ายๆกับคราบลาดำๆนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นสมเด็จเก๊นะครับ
แท้จะดูนวลตา
ใช่ให้พี่สังเกตนะเนื้อพระเก๊เนี่ยนะครับเวลาส่องเข้าไปเนี่ย ทำเก๊ต้องซิลิโคนอย่างเดียวเปล่าครับไม่ครับไม่เสมอไป ทำจากบล็อกก็มีเยอะนะครับ
แล้วพี่เพชรถามว่าแล้วที่เขาเรียกว่าพิมพ์ตลกนี่แท้ไหมครับ
มันเป็นศัพท์ที่ห่วยแตกที่สุดในประเทศไทยครับพี่เพชร นะครับคำว่าพิมพ์ตลกเนี่ยนะครับเป็นศัพท์ที่เซียนนะครับบางท่านเนี่ยตั้งขึ้นมาเอง นะครับผมบอกเลยนะครับมันเป็นการด้อยค่าพระที่ห่วยที่สุดเท่าที่ผมพบเจอมานะครับคำว่าพิมพ์ตลกหน้าเด๋อต่างๆเหมือนไปว่าหลวงพ่อนะพี่
เหมือนเป็นการบูลลี่พระเลยครับ
นะครับเหมือนเป็นการว่าหลวงพ่อเลยครับพี่ เพชรนะครับเพราะว่าคำพวกนี้ผมรู้สึกใจไม่ดีเวลาได้ยินจริงนะครับเพราะว่า นะครับ คนพวกนี้ไม่รู้เขาใช้อะไรคิดนะครับพิมพ์ตลกหน้าเดิมเหมือนพูดเล่นกันสนุกสนุกอะแต่ผมถามว่าคนที่เขาศรัทธาหลวงพ่อนั้นจริงๆเนี่ย นะครับสนุกกับเขาไหม นะครับ นั่นแหละครับเป็นพระแท้ทั้งหมดพี่แต่ว่าเป็นนอกพิมพ์ถ้าเรียกว่านอกพิมพ์เนี่ยยังน่ารัก
อ่า
นะครับแต่ถ้าเรียกว่าหน้าเดอเนี่ย โอ้โหเสร็จเลยนะครับเรียกว่าพิมพ์ตลกเนี่ยโอ้โหพี่ดูดินะครับพี่ว่ามันมองแบบ drop ไหมพี่ว่า drop ไหม
อืม